สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อพาไปครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุคน มื้อนี้มาแจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าวของอาจารย์หนุ่มครับ อาจารย์หนุ่มภูไท ผมได้รับโทรศัพท์หว่างสักครู่ ลูกชายเพิ่นโทรมาบอกว่า พ่อไปแล้วนะ นะครับ เสียใจ ผมกำลังเดินทางไปกาฬสินธุ์พอดี ผู้ใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น บ่ทันได้ไปหา บ่ทันได้ไปเบิ่งเพิ่นก็ ผมขอแจ้งข่าวตอนนี้เด้อครับเด้อ อาจารย์หนุ่มภูไทน่ะ เพิ่นหมดแล้ว เสียแล้ว บ่มี ลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดบ่ทันได้ไปก็ให้ไป ไปบ้านหนองสะพัง หนองสะพัง หนองห่าง เขาเจ้าเอิ้น อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ น้องเฮงๆ ได้ยินปู่ไม่สบายเหรอครับ ปู่หายใจยาก แต่ตอนนี้ปู่นอนหลับแล้วครับ ฮ้องไห้เสียใจ ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเพิ่นนะครับ อาจารย์หนุ่มภูไท ถ้าบ่มีเพิ่น ผมก็บ่มีมื้อนี้คือกัน เสียใจหลายครับ ขอบอกพี่น้องหมู่พวกเพื่อนฝูง ที่ฮู้จักมักคุ้นกับเพิ่น กะผู้ใดสิไป ไปบ้านหนองสะพังเด้อ หนองสะพังน่าสิเป็นตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวนะครับ บอกข่าวกันต่อๆ ไปเด้อ พี่น้องหมู่เฮา เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากข่าว แจ้งข่าว ข่าวเป็นข่าวร้าย มันทรมานเพิ่นมาโดนคือกัน